คือเว็บนี้มันเป็นเว็บในการทดสอบ หรือว่าเป็นเว็บเอามาเป็นแบบสุ่มกาชาเล่นๆ มันเป็นเหมือนอารมณ์แบบพวกสุ่มกาชา simulator นั่นไง ต้องมาละสีทองมาละ อืม ได้อะไร อ่า ได้กันยูเลย ถ้าตู้อาวุธผมเป็นแบบนี้นะจะดีมากเลย เฮ้ย เดี๋ยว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  มันไม่ใช่แล้วปะเฮ้ย ทุกคนมันแปลกๆวะเฮ้ยทำไมมันได้ไปจังวะ เออถ้าถ้าในถ้าในชีวิตจริงอะหรือว่าไม่ใช่สิถ้าในแบบในเกมจริงตู้เป็นแบบนี้โคตรโคตรดีอะสุ่มสิบครั้งได้คือโอ้ยได้อีกแล้ว เฮ้ย อุ้ยแล้วได้คราวนี้ได้อโมสบอลอะคือได้ธนูอโมสอะธนูกันยูอะไปโอ้ยสีทองว่ะทุกคนอะไรอะอะไรอะหุย Hu Tao ก็มา อะไรวันนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ครับ วันนี้นะครับผมผมก็จะมีเขาเรียกว่าใครที่เป็นผู้เล่นเกนชินทั้งหลายเนี่ยอยากจะมาทดสอบดวงเอออยากรู้ว่าดวงตัวเองเนี่ยจะมีผลยังไงกับ ไอ ดี ที่ว่าเล่นอยู่นะครับผมคือเว็บนี้มันเป็นเว็บในการทดสอบ หรือว่าเป็นเว็บเอามาเป็นแบบสุ่มกาชาเล่นๆมันเป็นเหมือนอารมณ์แบบพวกสุ่มกาชา simulator อะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือว่าเหมือนง่ายๆไม่มีอะไรครับอยากรู้ว่าดวงเราจะได้ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ลองมาสุ่มก่อนก็ได้ใครที่สนใจนะครับลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับสามารถกดเข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับผมซึ่งการอัปเดตอะไรเงี้ยคือแบบอัปเดตไวพอสมควรนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นตอนที่ว่าเป็นตู้อัลเบโดก็เป็นหน้าอัลเบโดต่างๆนานาคือทำดีมากเขาทำแบบเออดีจริงๆและนี่เขาก็อัปเดตมาเป็นตู้กันยูแล้วและคาดว่าถ้าเสี่ยวมาก็น่าจะอัปเดตเป็นตู้เสี่ยวด้วยเออทีนี้นะฮะมันสามารถเลือกได้หลายอย่างเลยนะครับผมนี่มันมีแบบ Reset Detail Inventory นะฮะคือละเอียดมากคือทำดีจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมขอ reset ก่อนละกันอ่ะผม reset ก่อนนะ มาเมื่อ reset นะครับทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีโนเอลอ่าทุกคนใครที่เป็นแบบผู้เล่นเกนชินมือใหม่ก็จะมีแบบตู้โนเอลมาด้วยนะฮะผมปะเดี๋ยวเราลองสุ่มตู้โนเอลก่อนก็แล้วกันว่าจะมีแบบสีทองหลุดมาบ้างไหมไปอ่าไม่ได้นะฮะดูดิเขาทำดีนะเออเขาทำดีมากแต่ว่าไอ้ตรงหน้าเนี้ยสังเกตไหมฮะมันจะไม่เหมือนในเกมเลยนะครับถ้าเขาแก้ไอ้ตรงเนี้ยให้มันเหมือนแบบในเกมอะที่มันเป็นแสงแบบอืมเหมือนที่เราเคยได้กันอะมันจะดีกว่านี้นะครับผมแต่แค่นี้ก็ดีมากแล้วเออมาอีกสักรอบสีทองออกไหมไม่ออกนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เราลองไปสุ่มตู้กันยูกัน ว่าจะได้หรือเปล่า อันนี้สมมุติว่าผมอยากทดสอบดวงว่าเอ้ย อยากสุ่มกันยูจะได้ไหม เรามาสุ่มเล่นๆกัน ไป ลุย สิบโลแรกครับ สีม่วงนะฮะ ก็ไม่ออกนะฮะ <laughs> โอ้โห แล้วไม่ได้ตัวละครด้วย อ่ะ อีกสัก ยี่สิบโล ไป คือกดในนี้คือกดได้แบบรัวๆเลยอะไม่ต้องห่วงเรื่องแบบมันนี่หรือว่าเงินนะคะ <laughs> กดได้รัวเลย โอเค เดี๋ยวทีนี้ผมจะไปไวขึ้นนะครับ ไป สามสิบโล skip เลยละกันเนาะ โอ้โห สามสิบโลแล้วนะเนี่ย สี่สิบโลอะ ออกไหม ไม่ออกนะ เออ สี่สิบโลก็ไม่ได้ อะ ห้าสิบโลไป ออกไหม ไม่ออก อือหือ โอ้โห แล้วได้แบบซิงคิวสองตัว อ่ะ หกสิบโลละ คือถ้าแบบสุ่มในนี้แล้วคือแบบได้การันตี เก้าสิบ นี่คือไม่ไหวนะ <laughs> ขอแบบของจริงอย่าเป็นอย่างนี้นะ น่าเกลียดมาก เท่าไหร่ละ หกสิบ แล้วเนาะ ต่อไป เจ็ดสิบ โลนะฮะ ไป ก็ยังไม่ออกอ่ะ เออ อ่ะ แปดสิบ โลต้องมาแล้วปะ เฮ้ย แปดสิบ ก็ไม่ออกว่ะ เฮ้ย ถ้าแบบใน ไอ ดี จริงๆ ถ้าผมเป็นอย่างนี้ผมก็เซ็งเลยนะเนี่ย โอ้โห การันตีแล้วล่ะ ต้องมา นั่นไง ต้องมาละ สีทองมาละ อืม ได้อะไร อ่า ได้กันยูเลย นี่แหละครับ มันก็จะประมาณเนี้ย ซื้อเหมือนแบบ เขาเรียกว่าไงอะ เหมือนเรามาสุ่มเล่นๆอะ ไม่มีอะไรทำมากกว่า เออ อยากลองแบบ อยากวัดดวงว่า เออ ถ้าเป็นในเกมจริงจะเป็นยังไง เรามาสุ่มเล่นๆอย่างเงี้ย มันก็แค่ simulator นะ มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นตามนี้นะครับ ไม่ได้เชื่อถือได้นะ แค่เหมือนเราแบบ เออ เอามาเล่นๆดูอะไรเงี้ย ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้ด้วยนะ นี่ โอ้โห ดู มันขึ้นละเอียดมากครับ ว่าเราแบบได้อะไรไปบ้างนะครับผม ดูดิ แล้วมันบอกด้วยนะว่าคุณเนี่ยเสียไปทั้งหมดราคาเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งเป็นสกุลเงินดอลลาร์ด้วย ต้องบอกเลยว่าเขาทำค่อนข้างได้ดีมากๆนะครับผม มีในเรื่องของ detail โอ้โห ดู คือเหมือนแบบทำเหมือนของเกมจริงๆเลยอ่ะ ชอบอ่ะ อ่ะ ลองไปอาวุธบ้าง มา อาวุธผมก็ไม่เคยได้สุ่มในตู้จริงนะ เพราะว่าไม่ได้มีแบบพิมอนเจมเยอะขนาดนั้น ไม่ได้สายเปย์หนักขนาดนั้นนะครับผม เออ อันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมลองมาสุ่มตู้อาวุธเนี่ยจะเป็นยังไง ยี่สิบโลละ อื้อหือ รู้สึกว่าแบบไม่ได้เรื่องเลย <laughs> สามสิบโลละ โอ้โห อ่ะ สี่สิบโลแล้วนะ สีทองออกไหม ไม่ออกว่ะ ห้าสิบโลละ อืม ไม่ออกอีก ผมว่านะ การันตีแน่ๆเลย เก้าสิบ เชื่อเหอะ หกสิบแล้วไม่ออก เจ็ดสิบต้องมาแล้วเปล่า สีอะไรอ่ะ โอ้ สีม่วง ไม่ได้อ่ะ ทุกคน แปดสิบ แปดสิบต้องมาแล้วเปล่า อุ้ย มา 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 ทุกคน อะไรอ่ะ โอ้โห Skyward Blade <laughs> อุ้ยแต่ได้ห้าดาวสองอันนี่ว่า อุ้ยถือว่าดวงดีนะ เออ ถือว่าดวงดีนะเนี่ย ได้ห้าดาวสองอันเลยอ่ะ แปดสิบถ้าได้ห้าดาวสองอันก็โอเค แต่ดาบนี้มันไม่ค่อยมีคนใช้ไง เราสุ่มเทละหนึ่งให้ดูบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไง ถ้าเป็นหนึ่งก็จะเปิดเหมือนแบบเหมือนในเกมเลยอ่ะ cutscene อะไรเหมือนกัน เอ้ย แต่ตอนหน้าได้มันจะเป็นอีกแบบนะ ก็คือแบบนี้นะฮะ ลองอีกทีนะ อ่ะ ลอง skip ไป เนี่ยนะครับผม ประมาณนี้เลย อ่ะ ผมสุ่มไป เฮ้ย ทุกคน สีทองอีกแล้ว สิบสองโลเองนะ โอ้ แต่ได้ดาบ Skyward <laughs> เห็นเขาว่ามีดราม่าปะ รู้สึกไม่แน่ใจนะครับว่าตู้อาวุธเนี่ยมันมันไม่ค่อยการันตีอ่ะ มันไม่เหมือนตัวละครอ่ะ คือตัวละครยังแบบ เออ สมมติว่าถ้าเราได้หลุด rate อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ดู โอ้โห โอ้โห นี่ตัวละคร โอ้โห แล้วได้ดาบ Skyward แต่คือแบบ เฮ้ย ห้าดาวมาถี่มากเลยอ่ะ เฮ้ย ถ้าถ้าตู้อาวุธผมเป็นแบบนี้นะจะดีมากเลย เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันไม่ใช่แล้วปะ เฮ้ย ทุกคนมันแปลกๆวะ เฮ้ย ทำไมมันได้บ่อยจังวะ เออ ถ้า ถ้าใน ถ้าในชีวิตจริงอะหรือว่า ไม่ใช่สิ ถ้าในแบบ ในเกมจริงตู้เป็นแบบนี้โคตร โคตรดีอะสุ่มสิบครั้งได้คือ โอ้ย ได้อีกแล้ว เฮ้ย อุ้ย แล้วได้ คราวนี้ได้อโมสบอลอะคือได้ธนูอโมสอะธนูกันยูอะ เฮ้ย ทุกคน อะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นวะ สิบครั้งได้ สิบครั้งได้แบบนี้มันแบบ เดี๋ยวนะ ได้อีกปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันทำแม่ง ทำแม่งแล้ว ทุกคนครับ อันนี้คือผมไม่รู้ว่าเกม อ่า มันจะเรียกเกมก็ไม่ถูกดิ ไอ simulator นี้มันคือวัดอะไรกันแน่นะ คือผมดูดิ ทุกคนดู อ่ะ ได้อีกแล้วอ่ะ คือสุ่มสิบครั้งได้ สิบครั้งได้อ่ะ เออ แล้วได้ธนูอโมสด้วย โอ้โห อ่ะ ผมเชื่อว่าถ้าผมกดอีกที ผมก็ได้ ใช่ไหม นั่นไง เฮ้ย โอ้ มันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนเป็นเอามามโนเนาะ เออ ว่าแบบ เฮ้ย เราได้ของอะไรอย่างเงี้ย เออ โอ้โห ถ้า ถ้าชีวิตจริงเป็นอย่างนี้นะ กราบ กราบแบบ กราบมิโฮโยะเลย แบบ กราบแทบเท้า <laughs> คือแบบ จริงๆ แต่ผมคิดว่าตอนนี้คือ ไอ้ตรงนี้มันน่าจะแบบบั๊กนะ ในเรื่องของแบบการกด เหมือนเขาใส่โค้ดแล้วมันเกิดบั๊กอะไรแน่ๆเลยอะดูดิ ไม่งั้นคงแบบไม่ได้กดได้กดได้อย่างนี้หรอก เออเนี่ย ผมว่าบั๊กแล้วแหละ <laughs> คือถ้าเป็นแบบอย่างนี้โห เกมขาดทุนตาย เออ จริงๆ อ่ะ พอพอพอ เดี๋ยวผมลองตู้อื่นบ้าง ว่าจะเป็นอย่างนี้ไหม มาตู้อันนี้บ้าง เมื่อกี้ยังพูดไม่จบเลยอ่ะ เขาบอกว่าตู้อาวุธมันไม่มีการันตีใช่ไหมครับ ก็คือแบบสมมติว่าคุณได้ Skyward ไปแล้วเนี่ย คุณก็มีสิทธิ์ได้ Skyward ต่อ มันไม่เหมือนตู้ตัวละครนะครับ ที่สมมติว่าถ้าเราได้ไม่ได้กันยูเงี้ย รอบต่อไปเราได้กันยูแน่นอนอะไรเงี้ย คืออยากให้มันมีการันตีอะครับผม สิ่งที่ผมจะสื่อนะ มาต่อไปตู้ธรรมดา ดูซิ ได้ปะ ได้ปะ เฮ้ย อันเนี้ยผมไม่แน่ใจละ เกมบั๊กปะเนี่ย เกมเกมว่ากันอะ simulator bug ปะเนี่ย bug ปะเนี่ย อ่ารอบนี้ไม่ได้ละ โอเค แสดงว่ามันมันน่าจะเป็นอะไรของมันแน่ๆเลยอะคือไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอะเดี๋ยวดูซิรอบนี้ได้ไหม นั่นได้อีกแล้ว ชีวิตจริงเป็นอย่างนี้นะ โคตรดี โคตรดีเลย รอบนี้ได้ไหม รอบนี้ไม่ได้ รอบต่อไป รอบนี้ได้ไหม รอบนี้ก็ไม่ได้ โอเค เริ่มรู้สึกว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมละ ได้ปะ ไม่ได้ ไหนขอลองสุ่มทีละหนึ่งซิ ไป เกลือ ไป เกลือ ไป โอ้ยสีทองว่ะทุกคน อะไรอะอะไรอะ หุย Hu Tao ก็มา อะไรวันนี้ ตัวละครยังไม่มาเลยมาแล้ว สามารถกดไปได้ที่ใต้คลิปนะครับ จะมีลิงก์แนบไว้ให้แล้วไปกดเข้าไปเล่นหรือว่าเข้าไปลองกันได้เลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย